ครับ ทำการถอดล้อเบิ้งนะครับถอดโคเล่ดู ที่ว่าล้อแกว่งครับ มาจากสาเหตุไหนครับ ดูครับ ดูที่ล้อใส่ไปแล้วมันมันแกว่งนะครับ แกว่งหลายครับใส่บ่ได้ครับเอาไปใส่ ใส่งานนะใส่ผ่านกับสะบัดนะครับหลุดออกจากร่องได้นะครับ ตีล้อมาเบิ่งกันครับว่า จริงมาดู ข้างบนนี่เป็นยังไง สันนิษฐานว่าร่องริมสีเวอะนะครับ ร่องริมมันจะเวอะนะครับ เปเปอร์ล้อ สึกนะครับ ถ้าแกร่งมากขนาดนี้นะครับ ใส่ไปก็ใส่งานบ่ได้ครับยังดึกดัก นี่ครับดู ดูก่อนครับ นั่น เห็นไหมครับ สาเหตุเกิดจากริมแตก เศษของริมก็ไปเข้าในที่เปเปอร์นะครับนี่ครับ ล้ออัดไม่แน่นริมแตกนะครับ มาทะลุกาย เปเปอร์ล้อนะครับดู ลองริมนะครับเดี๋ยวกิ้งดูลองริม นี่ครับ ครับ นี่ ลองริมระเบิดนะครับ ใส่ไปกับแป้งครับตัวนี้ครับ เอาไปแต่งกับว่าดีนะครับ เพื่อเพื่อแตกด้วยนะครับ ไปแต่ง เอาไปแต่งสวมบูทสวมเปเปอร์ไม่ก็เอาขอไปน้ำนะครับนู่นนี่ครับ ขอไปด้วยนะครับแต่ว่าดีเท่าที่ควรนะครับพี่น้อง เอาใส่งาน นานๆกันสิ จุดเด็กคือเก่าแกว่งเนี่ยคือเก่านะครับ ตีเปลี่ยนล้อออกนะครับเปลี่ยนโพเล่ออกนะครับหามูเล่ใหม่มาใส่นะครับ ทำการเปลี่ยนมูเล่ใหม่ครับ ครับดูมูเล่ใหม่มากแล้วครับ มูเล่ใหม่ทำลงมาไว้นะครับตั้งใจลงมา มูเล่ครับนะ มันจะลงลองริมจะไม่ จะไม่สึกลองริมจะตรงดีนะครับจะไม่เป็นเส้นนะครับ ครับ ลองริมจะสวยๆอย่างนี้ครับเนี่ย คำเอาไม่เอามือ อย่าดูครับเนี่ย ลองริมจะ ไม่เป็นเส้นนะครับ ครับ เปลี่ยนหายครับตัวนี้ครับเดี๋ยวจะลองให้เบิ้งไหมอย่างนี้นะครับติดมันจะต่างกันนะครับกับตัวที่เรา เปลี่ยนออกนะครับ ครับ งานซ่อมบำรุงเครื่องยนต์การเกษตรนะครับ ครับลองริมดีนะครับ ครับเปลี่ยนล้อใหม่หน่อยติดให้เบิ้งอีกทีนึงนะครับ